jaecoo ห้า EV ราคาดีแต่น่ากลัว ใครยังไม่เคยดูคลิปนี้ครับ ยังไม่แนะนำให้ซื้อนะ ผมเติ้ลและ Priceza Money วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ ก็เปิดตัวแล้วนะสำหรับรถรุ่นใหม่นะครับ จากค่าย JAECOO นะครับ jaecoo ห้า EV ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีขนาดใหญ่เท่ากับ บี วาย ดี Atto สาม หรือว่า Mitsubishi X-Force เลยนะ แต่ว่าเปิดราคาเนี่ยน่าสนใจมาก ราคาดันลงไปเท่ากับ บี วาย ดี Dolphin หรือว่า Toyota Yaris เลย ซึ่งก่อนที่ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับความน่ากลัวของ JAECOO นะ ผมอยากจะเล่าถึงข้อดีให้ฟังก่อนละกันที่ผมมอง JAECOO นะครับ โดยเริ่มจากตัวแบรนด์ของ JAECOO เองก่อนนะ JAECOO เนี่ยเป็นแบรนด์ลูกนะครับของบริษัทที่ชื่อว่า Chery ที่มีมาจากประเทศจีน โดยค่ายรถยนต์ Chery เนี่ยถือว่าเป็นค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่นะในประเทศจีนเลย ในปีที่ผ่านมาเนี่ย Chery ก็ติดอันดับ top สิบ ค่ายรถยนต์ที่ขายรถได้มากที่สุดด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าความน่ากลัวที่ผมจะพูดถึงวันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของแบรนด์เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเคสของเนต้าที่แบบมาแล้วก็ล้มละลายตั้งแต่บริษัทแม่อะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกันนะ ทีนี้มาพูดถึงตัว JAECOO ในประเทศไทยกันบ้าง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่ jaecoo ห้า นะที่เรียกเสียงฮือฮาจากคนไทยได้เป็นรุ่นแรกไม่ใช่นะจริงๆก่อนที่จะมี jaecoo ห้า เนี่ยเขามีรถอย่างรุ่น jaecoo หก ด้วย ที่ jaecoo หก เนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบเพราะเรื่องของดีไซน์ที่มีความโดดเด่น ก็ถือว่าเป็นรถที่มียอดจองอยู่พอสมควรนะ ไม่ได้เงียบหายไม่ได้มีหลักหน่วยอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ก็ไม่ได้เรียกว่าตลาดแตกได้เหมือนกันนะ อาจจะเพราะว่าราคาของ jaecoo หก เนี่ยอยู่ประมาณ เก้าแสน หนึ่งล้านอะไรแบบนั้นนะครับ เป็นกลุ่มที่ราคาสูงขึ้นไปหน่อยนะแต่สำหรับตัว jaecoo ห้า เนี่ยครับผมมองว่าตลาดแตกแน่ๆเลย เพราะว่าตัวของรถรุ่นนี้นะครับมีความน่าสนใจมากๆตั้งแต่เรื่องของราคาแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ซึ่งมันถูกกว่าการคาดการราคาของสื่อรถยนต์หลายๆเจ้าเลยทีเดียวแหละ นั่นก็เพราะว่ารถในขนาดไซส์เนี้ยมันคือเรียกว่า บี เอส ยู วี เนาะ จริงๆราคามันไม่น่าจะอยู่ที่เลขห้านำหน้านะ มันน่าจะอยู่ที่เลขหกหรือว่าเลขเจ็ดด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ jaecoo ห้า EV อ่ะถือเป็นรุ่นรถรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่เรียกว่าคุ้มเกินราคาเหมือนกัน อ่า ผมมองอย่างนี้เลยนะ แล้วอีกอย่างนะนี่ยังไม่นับเรื่องของดีไซน์ของ jaecoo ห้า EV ด้วยนะ ที่มีความโดดเด่นไม่แพ้ jaecoo หก เลย หลายๆคนน่าจะเห็นตรงกันนะว่า jaecoo ห้า EV เนี่ยไปดันคล้ายๆกับ Land Rover เลยใช่ไหมครับ แล้วก็แน่นอนว่าคนไทยอ่ะชอบเรื่องของดีไซน์รถอยู่แล้วนะครับ ไม่งั้น jaecoo หก คงขายไม่ได้เยอะขนาดเท่าที่ผ่านมานะครับ ซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมบอกนะ ผมว่า jaecoo ห้า EV เนี่ยตลาดแตกแน่นอน ผมคิดว่ายอดขายของ jaecoo ห้า EV เนี่ยน่าจะแซง jaecoo หก ไปหลายรอบเลยแหละ เพราะว่าทั้งคุ้มเกินราคาทั้งดีไซน์ก็สวยด้วยนะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยผมมองว่าเป็นข้อดีของ jaecoo ห้า EV ซึ่งโอเคเราพูดถึงข้อดีกันไปหมดแล้วนะ น่าจะมาเข้าถึงความน่ากลัวที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปแล้วว่ามันมีความน่ากลัวอยู่นะครับสำหรับรถรุ่นแบบ jaecoo ห้า EV ตัวนี้เนี่ย โดยความน่ากลัวอย่างแรกเลยที่ผมมองนะก็คือเรื่องของศูนย์บริการที่อาจจะยังไม่ครอบคลุม ในปัจจุบันครับศูนย์บริการของ jaecoo ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบสาม ศูนย์ ดูตัวเลขอาจจะเยอะนะครับ แต่ว่า ยี่สิบสาม ศูนย์แรกเนี่ยอยู่ในกรุงเทพไปหมดแล้วนั่นหมายความว่าในต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้เนี่ยนะครับจะมีศูนย์กระจายกันอยู่เนี่ยประมาณ สองถึงสาม ศูนย์เท่านั้นเอง ซึ่งศูนย์เนี่ยจะอยู่ในเมืองใหญ่ๆนะถ้าอยู่ในภาคใต้ก็อย่างภูเก็ตนครศรีธรรมราช หรือว่าภาคเหนือก็เป็นเชียงใหม่เชียงรายแบบนี้ เพราะฉะนั้น jaecoo ห้า เนี่ยความน่ากลัวก็คือถ้าคุณไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่มีศูนย์ของ jaecoo อยู่จะเกิดความลำบากกับชีวิตแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นการเช็คระยะการบริการหรือถ้าเกิดอุบัติเหตุต้องไปเข้าซ่อมที่ศูนย์นั่นหมายความว่าจะต้องทิ้งรถไว้ต่างจังหวัดแล้วจะกลับยังไงจะเดินทางไปเอารถยังไงก็จะเกิดความลำบากอีก jaecoo ห้า ตอนนี้ผมมองว่าเหมาะสำหรับจังหวัดที่มีศูนย์บริการอยู่เท่านั้นเพราะรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆคนก็น่าจะรู้มันไม่ได้ซ่อมเร็วเหมือนกับรถยนต์น้ำมันเนาะเพราะว่ามันมีความไม่พร้อมบางอย่างซึ่งก็เชื่อมมาถึงความน่ากลัวข้อสองนะก็คือเรื่องของบริการหลังการขายอย่างที่ผมบอกเลยก็คือถ้าศูนย์บริการมันน้อยเนี่ยนะแล้วเราต้องข้ามจังหวัดเอารถไปทิ้งไว้อีกแล้วรู้ไหมว่าต้องทิ้งไว้นานเท่าไหร่ต้องรออะไรนานเท่าไหร่ไม่รู้นะรวมถึงระยะเวลาที่ต้องรอซ่อมอีกจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่เพราะผมต่อให้เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือสูงๆอย่าง บี วาย ดี เลยนะตอนแรกๆที่เขาเข้ามาขายรถในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ตลาดแตกเหมือนกันขายในระดับหลักพันหลักหมื่นคันเลยทีเดียวใช่ไหมครับแล้วพอขายได้เยอะๆเนี่ยเจอปัญหาครับเพราะว่ายอดขายมันโตก้าวกระโดดมากๆแต่การบริการหลังการขายจำนวนอะไหล่ต่างๆเนี่ยโตไม่ทันกันทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะมากมายเลยอะไหล่รอซ่อมหกเดือนอะไหล่รอซ่อมเจ็ดเดือนก็คือรถใหม่ซื้อมาไม่ได้ใช้อะต้องไปจอดอย่างน้อยครึ่งปีอย่างเงี้ยอะไหล่หายากซ่อมก็ยากอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นบททดสอบของ jaecoo เหมือนกันนะเพราะว่าเราคาดการณ์กันแน่นอนแหละว่า jaecoo ห้า จะขายดีแบบตลาดแตกแน่ๆใช่ไหมแต่ทีเนี้ยก็ต้องพิสูจน์กันว่าบริการหลังการขายของ jaecoo จะเติบโตทันยอดขายรถหรือเปล่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ต้องติดตามกันต่อไป และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของราคาประกันรถยนต์ปีนี้มีแต่คนบ่นว่าประกันรถยนต์ไฟฟ้าของทุกคนนะแพงอย่าง บี วาย ดี Dolphin อย่างเงี้ยราคาเฉลี่ยเนี่ยคือ สองหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน นะเป็นรถที่ราคา ห้าแสน กว่าอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่าราคาประกันของ jaecoo ห้า ตัวเนี้ยก็น่าจะไม่ได้ต่างจากประกันของ Dolphin ประกันของ เอ็ม จี โฟร์ ประกันของ Ora Good Cat ซึ่งตอนนี้ราคามันอยู่ประมาณ สองหมื่น ปลาย บางบริษัทขึ้นไปถึง สามหมื่น เลยด้วยซ้ำจุดนี้เป็นอีกจุดที่เจ้าของรถไฟฟ้าหรือว่าคนที่กำลังจะเข้าวงการมาซื้อรถไฟฟ้าต้องรับให้ได้สำหรับประกันชั้นหนึ่งถึงแม้เป็นประกันชั้นสองบวกเองก็ตามตอนนี้ถ้าเป็นซ่อมศูนย์นะก็ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน เหมือนกันนะครับสำหรับประกันชั้นสองบวกรถยนต์ไฟฟ้านะไม่ได้ถูกเพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าต้องรับเรื่องของราคาประกันที่สูงให้ได้ด้วยซึ่งเนี่ยแหละมันก็คือความน่ากลัวที่ผมมองว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงและน่าจะเป็นปัญหาของทุกคนในอนาคตนะซื้อรถผมก็อยากให้ทุกคนนะมองให้รอบด้านเนาะไม่ใช่ว่าตอนซื้อมันราคาดีราคาดีก็จริงแต่ว่าบริการหลังการขายเป็นยังไงศูนย์บริการมีให้เราไหมและราคาประกันที่เราต้องจ่ายในทุกๆปีต่อไปจากเนี้ยจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับก็ด้วยความเป็นห่วงก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมา คิดว่าคลิปนี้น่าจะได้สาระไปไม่มากก็น้อยเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับ jaecoo ห้า EV นะครับเรื่องอื่นๆอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์ถามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็คิดว่าครบถ้วนแล้วนะครับก็ก่อนไปถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะก็วันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ